เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสัมภาษณ์ทางด้านของนายกเทศมนตรีตำบลเขาทรายนะคะ วันนี้ท่านให้เกียรติมาสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ในรายการของเรานะคะ ตอนนี้ท่านอยู่กับสายของเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณภานุวัฒน์รัตนสริงคารค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเขาทราย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนายกค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมรายการครับแล้วก็ท่านพิธีกร
กิจกรรมประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะของเราเนี่ยจะจัดขึ้นในวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์คะท่าน
เริ่มตั้งแต่วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับนะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปมีกิจกรรม่ไฮไลท์ไหมคะ
ใช
ครับ
ท่าน
ครับก็มี วัน วันที่สามนะครับแล้วก็มีแห่พระประจำวันนะครับนะแล้วก็ ตอนเย็นก็มีการสวดมนต์เย็นแล้วก็ภาคเช้าก็จะมี พิธีการบวงสรวงนะครับนะ ท้าวสักกะเทวราชสมมติเทศโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับนะ
กิจกรรมจัดที่วัดเขาทรายใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็กิจกรรมของเรานะคะ เสร็จสิ้นจากพิธีบวงสรวงแล้วจะเป็นพิธีอะไรอีก แล้วก็ไฮไลท์สำหรับการจัดงานในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน เพราะว่าทราบมาว่าจัดติดต่อกันมาหลายปีแล้ว
ครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ท่านพิธีกรได้คุยเรียนสายกับท่านพระครูพี่ พิริยะสาธุกิจนะครับนะเป็น เจ้าพิธีสงฆ์ในการจัดงานในครั้งนี้ครับนะ
ค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
นมัสการเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรอาตมาพระครูพิริยสาธุกิจจากเป็นรองเจ้าอาวาสวัดเขาทรายจ้ะเจริญพรจ้า
ค่ะ กิจกรรมในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะพระคุณเจ้า
ก็ จัดกิจกรรม ที่ หลากหลายคุณโยมเริ่มแต่วันที่ วันที่สามวันที่สี่วันเสาร์วันอาทิตย์ของปีนี้
ค่ะ
ในกิจกรรมหลักๆเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ก็เป็นริ้วขบวนพระประจำวันเกิด ก็จะเริ่มจากอำเภอ เมืองสะพานหิน เป็นริ้วขบวนรถบุพชาติมีพระประจำวันเกิดเป็นไฮไลท์นะตรงนี้สวยงามมาก
ค่ะ
ค่ะ
เลยสวยงามมากนะเป็นเป็นการเริ่มต้น เพราะหลังจากที่ริ้วขบวนพระประจำวัน เดินทางมาถึงวัดเนี่ย ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณช่วงบ่าย ช่วงบ่าย พอหลังจากนั้นเราก็จะมีพิธีในการเจริญพระพุทธมนต์เปิดงานเป็นปฐมฤกษ์ของงานก็คือวันที่สาม
ค่ะ
นิมนต์อาจจะพอหลังจากเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็เป็นการชวนเชิญ ญาติโยมพร้อมกับ ผู้มีเกียรติร่วมในพิธีไปปิดทองหลวงพ่อพระพุทธสายญาติองค์ใหญ่โยม เขาเรียกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อใหญ่
ค่ะ
หลวงพ่อใหญ่พระพุทธสายญาติองค์ใหญ่เลย
อืม ค่ะ
ไปร่วมกันปิดทองเป็นปฐมฤกษ์ เพราะหลังจากที่ได้ปิดทองเป็นปฐมฤกษ์แล้ว ก็ทุกท่านที่มาร่วมในพิธีก็ ท่านจะได้มาดู ชมการแสดงของชุมชนเราเตรียมการแสดงของชุมชนไว้หลายชุด ให้ตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้ที่ได้มาร่วม ชมในในโอกาสในวันที่สามนะทีนี้ของชุมชนแสดงกันพอหลังจากนั้นเป็นพิธีก่อนที่เขามีไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งก็คือการแสดงแสงสีเสียง
อืม
การแสดงแสงสีเสียงนั้นเป็นเป็นชุดพุทธประวัติ พุทธประวัติที่ พุทธองค์ได้ทรงเสด็จมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตรงนั้นเปรียบเหมือนวันวันพระเจ้าเปิดโลกนะที่ที่เขาพูดอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปถึงในเวลานั้นมีพิธี
ค่ะ
จุด ประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อื
แล้ว
ม
ค่ะ
ก็เป็นการแสดงแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการเหมือนว่าน่าจะเป็นครั้งแรกนะไฮไลท์ไฮไลท์ตรงนี้การแสดงแสงสีเสียง นี่นี่นี่วันที่นี่วันที่สาม
ค่ะ
ส่วนในวันที่สี่ถัดไปอีกวันหนึ่งก็ก็เริ่มแต่เช้าเลยวันที่สี่ตุลาคมตรงกับวันอาทิตย์วันที่สี่ตุลาคมก็เริ่มตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้า โดยเฉพาะท่าน ประธานในพิธี ท่านอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านเดินทางมาแต่เช้าของวันที่สี่ ก็จะมีท่านผู้ว่าที่จะต้องแต่งองค์เป็นสมมุติเทพ เป็นท้าวสักกะเทวราช
อืมค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ เราได้สืบทอดกันมาตั้งแต่ก่อนก่อนกว่าหกสิบปีนะคุณโยม
ค่ะ
ค่ะ
ถือข้อปฏิบัติว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรแต่ละท่าน อีกส่วนหนึ่งท่านจะต้องเป็นท้าวสักกะสมมุติเทพนะท้าวสักกะของของวัดเขาทรายในงานบุญตักบาตรเทโวโรหณะนะคุณโยมนะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ ขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
จ้า
ขออนุญาตเรียนสายกับท่านนายกต่อค่ะท่าน
จ้า เอาได้ได้จ้ะสาธุจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านนายกคะ อ่า ให้ท่านนายกค่ะเชิญชวนให้คุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับกิจกรรมที่น่าสนใจที่วัดเขาทรายตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่สี่ด้วย เราตักบาตรเทโวโรหณะนี่วันที่สี่ถูกต้องไหมคะท่าน
ถูกต้องครับ
ค่ะ เน้นย้ำกิจกรรมในช่วงตักบาตรเทโวโรหณะให้คุณผู้ชมได้ไปร่วมกิจกรรมด้วยค่ะท่าน
ครับผมก็ขอเรียนเชิญประชาชนที่จังหวัดข้างเคียงนะครับแล้วก็จังหวัดอื่นๆที่ซึ่งตรงกับวันหยุดนะครับนะทาง ท้องถิ่นนะครับนะร่วมกันกับ วัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัด วัดเขาทรายโรงเรียนนะครับนะก็ในอำเภอทับค้อนะครับนะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาเที่ยวงานตักบาตรเทโวโรหณะวัดพระพุทธบาทเขาทรายซึ่งจัดกันเป็นประจำนะครับนะผู้คนมากัน เนืองแน่นนะครับนะก็อยากให้เป็น งานที่ระดับใหญ่ของประเทศ อีกงานหนึ่งนะครับนะเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ได้บรรจุในอยู่ในของวัฒนธรรมจังหวัดแล้วนะครับก็คือเป็น
ค่ะ
อ่านิมิตหมายที่ดีนะครับนะเพราะว่าหนึ่งอ่าสิ่งของที่เขานำมาตักมามาตักบาตรก็คือขนมหัวจุกนะครับนะตรงนี้นะแล้วก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับถ้าท่านใดที่หาไม่ได้ก็มาหาซื้อที่ในบริเวณวัดนะครับนะตรงนี้นะครับนะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณท่านนายกภานุวัฒน์รัตนสริงคารมากๆค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปท่องเที่ยวกัน ขอบคุณท่านนายกค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีค่ะ
เน้นย้ำนะคุณผู้ชมค่ะสามถึงสี่
ค่ะ
นะคะ ตักบาตรเทโวโรหณะที่อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรที่วัดเขาทรายค่ะ